การทำประตูได้ของนักฟุตบอลค่ะย่อมมาพร้อมกับท่าดีใจเสมอ ซึ่งในโลกลูกหนังนะคะ ได้มีท่าฉลองประตูเกิดขึ้นมากมายนับไม่ถ้วน การแสดงท่าดีใจหลังทำประตูได้นั้น นับว่าเป็นสีสันที่แทบจะขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับกีฬาฟุตบอล และในคลิปนี้ค่ะ เราจะพาไปชม สิบ อันดับท่าดีใจที่สร้างสรรค์ที่สุด หากพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ สิบ ค่ะ ท่าอุ้มลูกหรือ Rocking the Baby นะคะ ของเบเบโต้ตำนานบราซิล เราเชื่อว่าหลายคนค่ะ น่าจะจำต้นตำรับท่าดีใจอุ้มลูกหรือท่ากล่อมลูกในตำนานได้เป็นอย่างดี โดยผู้ที่ริเริ่มนะคะ ก็คือเบเบโต้ตำนานดาวยิงทีมชาติบราซิล ที่ทำหลังยิงประตูขึ้นนำ สองต่อศูนย์ ได้ในเกมที่ชนะเนเธอร์แลนด์ สามต่อสอง ในศึกเวิลด์คัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายนั่นเอง อันดับที่ เก้า ค่ะ ท่าเก้าอี้หมอฟันหรือ Dentist Chair ท่าหมอฟันบรรลือโลกของพอลแกสคอยนะคะ เกิดขึ้นในศึกยูโรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ค่ะ แกสคอยนะคะ ถูกแฟนบอลและสื่อวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เพราะเขาและเพื่อนร่วมทีมเกือบ สิบ คนค่ะ ไปปาร์ตี้เมาหัวทิ่มก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เพียงไม่กี่วัน จนโดนเดอะซันนะคะ ถ่ายภาพมาแฉลงหนังสือพิมพ์ค่ะ ท่าเก้าอี้หมอฟันที่เราเห็นนี้นะคะ มาจากการที่เหล่านักเตะค่ะ ไปกระดกเหล้าดื่มท่านี้กันในผับ และตั้งชื่อมันว่าเก้าอี้หมอฟัน เมื่อถึงวันแข่งนะคะ ในแมตช์ที่อังกฤษค่ะ ต้องเจอกับสกอตแลนด์ แกสคอยได้กระดกบอลข้ามศีรษะผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะคะ และยิงประตูสุดสวยงาม ซึ่งประตูนี้ค่ะ นอกจากจะช่วยพาทีมชาติอังกฤษชนะสกอตแลนด์ไปได้ สองศูนย์ แล้ว ท่าดีใจเก้าอี้หมอฟันที่เขาทำเพื่อประชดคำวิจารณ์ ยังถูกพูดถึงมาจนทุกวันนี้อีกด้วย อันดับที่ แปด ค่ะ ท่าต่อสู้กับเพื่อนร่วมทีมหรือ Fight Club Celebration ในปี สองพันหก นะคะ ไบลัมเฟไทค่ะ กองหน้าของ นอร์ทไจแลนด์ในลีกเดนมาร์ก ต้องเจอกับซิลเคบอกนะคะ สังกัดเก่าที่ไล่เขาออกจากสโมสรเนื่องจากเหตุทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมทีมด้วยเหตุนี้เองค่ะ มันจึงได้กลายเป็นที่มาของท่า Fight Club ในเกมดังกล่าวนะคะ เฟไทสามารถทำประตูใส่ทีมเก่าได้สำเร็จ ท่าดีใจของเขาคือทำเป็นต่อยเพื่อนร่วมทีม ห้า คนจนล้มลงค่ะ ก่อนที่สุดท้ายนะคะ ตัวเขาจะโดนเพื่อนในทีมอีกคนทำท่ายิงปืนใส่แล้วเขาก็แกล้งตาย ซึ่งเขามีเจตนาที่จะเสียดสีสังกัดเก่าที่ไล่เขาออกนั่นเอง อันดับที่ เจ็ด ค่ะ ท่าล้อเลียนโค้ชของจิมมี่บูลาร์ด ชื่อของเขานะคะ ถูกจดจำสำหรับแฟนบอลยุคก่อนได้เป็นอย่างดี เพราะเขาเป็นนักเตะที่ขี้แกล้งและเรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลา ขนาดระดับผู้จัดการทีมก็ไม่รอดที่จะถูกเขาแกล้งเช่นกัน โดยในปี สองพันแปด ค่ะ ฟิลบราวน์นะคะ กุนซือของฮัลซิตี้ ได้สั่งห้ามลูกทีมของตัวเองเข้าห้องแต่งตัวในช่วงพักครึ่ง สั่งให้นักเตะตัวเองนะคะ นั่งล้อมวง ส่วนเขาเข้าไปอยู่ตรงกลางเพื่อตำหนิลูกทีมต่อหน้าแฟนๆ ในเกมพบกับแมนซิตี้ที่โดนยำเละในครึ่งแรกถึง สี่ศูนย์ หนึ่งปีต่อมาค่ะ บูลาดนะคะ เพิ่งย้ายมาร่วมทีมฮัลซิตี้ แต่กลับนำเรื่องนี้ค่ะมาล้อเลียนโค้ชและเป็นเกมที่ต้องพบกับแมนซิตี้อีกครั้ง แต่คราวนี้ค่ะ บูลาดนะคะ ได้ช่วยยิงจุดโทษพาทีมตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในช่วงท้ายเกมได้ ท่าดีใจของเขาค่ะ คือการสั่งให้เพื่อนร่วมทีมมานั่งล้อมเขาเป็นวงกลม แล้วเขาก็ทำการล้อเลียนฟิลบราวน์ด้วยการชี้หน้าสั่งเพื่อนร่วมทีม อันดับที่ หก ค่ะ ท่าดีใจโยนโบว์ลิ่งของเคนอิลโซ กองหน้าชาวเดนมาร์กของทีมมิดทิลแลนด์ หลังจากที่เจ้าตัวนะคะทำประตูใส่ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนได้ เขาได้ทำการฉลองประตูด้วยท่าโยนโบว์ลิ่ง โดยให้เพื่อนร่วมทีมนะคะ ยืนเรียงกันเป็นพินโบว์ลิ่ง ก่อนจะโยนไปให้เป็นการ strike กินเรียบ นับเป็นการฉลองประตูที่ไม่มีพิษมีภัย แถมยังสร้างสรรค์สุดๆอีกด้วย อันดับที่ ห้า ค่ะ ท่าห้องน้ำมนุษย์หรือ Toilet Human เซนจานานนะคะ ในลีกไอซ์แลนด์เป็นหนึ่งทีมค่ะที่มีท่าฉลองประตูที่ create มากๆ ทำให้พวกเขานะคะจะอยู่ใน list สิบ อันดับของเราหลายท่าดีใจเลยทีเดียว นักเตะในทีม สี่ คนค่ะได้สร้างท่าดีใจขึ้นมา นั่นก็คือท่าห้องน้ำมนุษย์ โดยผู้เล่นในทีมนะคะได้ต่อตัวกันเป็นรูปชักโครกค่ะ มีแข้งคนหนึ่งนะคะเป็นผู้เปิดฝาและนั่งลงบนชักโครก ซึ่งเขาแสดงได้สมจริงจนเรียกเสียงเฮฮาจากผู้ชมได้ไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ ค่ะ ท่าตกปลาหรือ Gone Fishing เป็นอีกท่าดีใจนะคะ ที่ไม่ได้มาแค่คนเดียว และมาจากทีมเซนจานานอีกเช่นเดิม หลังการทำประตูได้ค่ะ ผู้เล่นคนหนึ่งนะคะ ได้วิ่งไปทำท่าตกปลา แต่ที่พีคคือเพื่อนร่วมทีมอีกคนนั้นได้ลงไปดิ้นเป็นปลาค่ะ ซึ่งก็แสดงได้สมจริงมากๆ แถมเหล่านักเตะคนอื่นๆนะคะ ก็ยังได้เข้ามาเพิ่มความสมจริงด้วยการอุ้มปลาขึ้นมาถ่ายรูป เรียกได้ว่าเก็บทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ อันดับที่ สาม ค่ะ ท่าดีใจพายเรือคายัก ท่าดีใจนี้นะคะ มาจากอีวานฟรานยิตค่ะ แข้งชาวออสเตรเลียแห่งทีมบริสเบนรอ หลังจากเจ้าตัวนะคะ ยิงไกลสุดสวยใส่เพิร์ธกอรี่ได้ เขาและเพื่อนร่วมทีมได้ฉลองการทำประตูด้วยการต่อตัวกันเป็นรูปเรือคายัก ซึ่งเขาค่ะเป็นหนึ่งในส่วนของตัวเรือ และเพื่อนอีกคนค่ะเป็นคนพายเรือ โดยนำธงที่มุมสนามนะคะ มาเป็นไม้พาย นับเป็นอีกหนึ่งท่าดีใจนะคะ ที่ create ไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่ สอง ค่ะ ท่าดีใจเลียนแบบชากิร่าของมาเซโลมาโทน มาโทนนะคะ คือราชาแห่งท่าดีใจหลังทำประตูได้ ในปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ กองหน้าชาวบราซิลจากทีม เอช ไอ เค ในดิวิชั่น สาม ของฟินแลนด์ ได้ฉลองการทำประตูด้วยการแต่งตัวและเต้นเพลงวากาวากาของชากิร่า เพลงสุดโด่งดังที่เป็นเพลง Official ในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ มาเซโลมาโทนนะคะ ได้ใส่ใจรายละเอียดค่ะของท่าดีใจได้น่าทึ่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวิกผมนะคะ กระโปรงและให้เพื่อนร่วมทีมค่ะมาเป็นแดนเซอร์ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังได้มีเคราปิเก้ตัวปลอมมาปิดท้ายอีกด้วย และมาถึงอันดับที่ หนึ่ง ค่ะ ท่าปั่นจักรยานมนุษย์หรือ Bicycle Celebration นะคะ อันดับที่ หนึ่ง ของเราในคลิปนี้ค่ะ มาจากทีมเซนจานาน ทีมนี้นะคะ เขาน่าจะขยันซ้อมท่าดีใจไว้เยอะพอๆกับการซ้อมฟุตบอลแน่ๆ เพราะนี่เป็นอีกหนึ่งท่าดีใจค่ะ ที่มีไอเดียสุดบรรเจิด โดยนักเตะในทีมนะคะ ได้สร้างสรรค์ผลงานหลังทำประตูได้ ด้วยการให้เพื่อนๆในทีมค่ะ ต่อตัวกันเป็นรูปจักรยาน และมีหนึ่งคนนะคะที่เป็นนักปั่น และพวกเขาค่ะยังคงแสดงได้สมจริงอีกเช่นเคย และนี่ก็คือ สิบ อันดับท่าดีใจสุดสร้างสรรค์ในโลกฟุตบอลค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะ พวกเราจ่าฝูงนะคะ ต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ค่ะ และกดติดตามช่องของพวกเราได้ทั้งบน Facebook และ YouTube เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ